วิมุตติญาณนิเทศ ปัญญาในการพิจารณาเห็นอุปกิเลสนั้นๆ อันอริยมรรคนั้นๆตัดขาดแล้ว เป็นวิมุตติญาณอย่างไร อุปกิเลสแห่งจิตของตน คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพตปรมาส ทิฏฐานุสัย วิจิกิจฉานุสัย เป็นกิเลสอันโสดาปัตติมรรคตัดขาดดีแล้ว จิตย่อมหลุดพ้น หลุดพ้นด้วยดีจากอุปกิเลส5ประการนี้ พร้อมด้วยปริยุทธานกิเลส ชื่อว่าญาณ เพราะอรรถว่ารู้วิมุตตินั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะอรรถว่ารู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการพิจารณาเห็นอุปกิเลสนั้นๆ อันอริยมรรคนั้นๆตัดขาดแล้ว เป็นวิมุตติญาณ อุปกิเลสแห่งจิตของตนคือกามราคะสังโยชน์ ปฏิฆะสังโยชน์ กามราคานุสัย ปฏิฆานุสัย ส่วนหยาบๆ เป็นกิเลสอันสกทาคามิมรรคตัดขาดดีแล้ว จิตย่อมหลุดพ้น หลุดพ้นด้วยดีจากอุปกิเลส4ประการนี้ พร้อมด้วยปริยุทธานกิเลส ชื่อว่าญาณเพราะอรรถว่ารู้วิมุตตินั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะอรรถว่ารู้ชัด